สวัสดีครับอาจารย์ทาง YouTube ทุกท่านครับผม อ่ามาชมนกตัวนี้ครับปิดแล้วครับผมมีอาจารย์ทาง จังหวัดตรังนะครับเนาะมาปิด ครับ ล่อทรงครับผม เอาไปก็ให้มันมานเด้ออาจารย์เด้อ แหม โอ้เสียงจ้าจ้านดีขนาดครับอาจารย์ ครับบัดนี้ก็สิได้เอาตัวนี้มามาฝึกแทนอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะ เอ่ออ้ายเพิ่นก็สิได้ส่งไปจังหวัดตรังก็สิเอาน้องเพิ่นขึ้นมาเล่นครับ เมื่อวานนี้อาจารย์เพิ่นก็มาเอาไปตัวหนึ่งครับแต่ว่าที่แรกว่าสิเอาตัวนี้ละ งบบ่ถึงว่าซั่นก็เลยได้เอาอีกตัวหนึ่งไปครับผม อ่า ตัวนี้ก็เลยจะได้ไปอยู่ภาคใต้ครับผมอาจารย์ ครับสำหรับตัวนี้ก็ขึ้นไม้ครับผมนี่ ลูกชาดาครับเอาลูก เชื่องคือกันครับผม นะลูกเร็วเร็ว รออายุครับตัวนี้ นกประมาณหกเจ็ดเดือน ปล่อยถิ่มไว้นี่ก่อน จักสิบเดือนพอแล้วครับค่อยจะ เอาลงดิน ใส่พระเอกเข้ามาแล้วพระเอกเข้า นี่ก็จะเอาขึ้นชานไว้อยู่ครับไว้จะ ฝึกเรียน อันนี้มานี่ด้วย อืมไว้แต่พ้นคู่เรียนครับตัวนี้ เสียงดีจ้าจ้าน ไปแต่ฝึกต่อครับฝึกต่อช่วง หน้าแรงนี่เครื่องสิอายุดีนะครับเนาะ ไว้แต่ฝึกกิ่งครับตัวนี้ ไม้ตาไว้แล้ว มาเป็นเชื่องดีเด้ ฮัลโหลนะหาขึ้นขึ้นขึ้นง่อยมือเร็ว ให้บินแน่จะคู่แล้วไหมครับ น่ะ เอาท่าดิ น่าจะพ้นคู่ดี <laughs> ตามสายครับผม บายครับตัวนี้เตรียมตัวแล้ว บ่ได้ตั้งชื่อจ่อยเด้อไปอยู่น้ำเจ้าของใหม่เด้อล่ะเด้อ โอ้ตีกะฮักเด้อครับ ฮู้ ฮู้บัดยัง เอาเร็วลูกเร็ว นกฮูฮูนกเชื่องเชื่องเล่นง่ายๆนี่ครับผม นี่ละสอตัวนี้ละขึ้นแท่นเพิ่นครับผม อืม เสียงใกล้ๆกันกับอ้ายเพิ่น คู่คนคือกันครับ ฮัลโหล มีตัวแทนอยู่ดอกพี่น้องแบ่งกันไปเล่นบ่เสียดายดอก ตัวนี้ขึ้นมาแทนก็ได้ นั่น โอ้เสียงได้ใจดี ฮัลโหล ตัวนี้นกพิการพี่น้องเอ้ยตอนนั้นช่วงนั้น ฝึกกำลังสิเก่งครับผม โอ้ยเสียดายเลย โอ้โหหางสั้นทีเดียวนะครับหนาวหลายฝนตกหนาวหนาวคุณ <laughs> โอเคเนาะอาจารย์เนาะบานนี้ ก็สิได้ขอตัวก่อนครับผม หาให้อาหารนกจักบาทกับอาจารย์ สวัสดีครับ